ครับ ก็สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ ทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา อ่า พอดีมีโอกาสได้มา คือตอนนี้มันเข้าฤดูฝนแล้วนะครับ แล้วผมก็จะเริ่มลงนาแล้ว ลงนาทำนานะครับ ก็พอดี ก็ได้มีโอกาสมาที่ทุ่งนา ทุ่งนาของผมเองนะครับ <coughs> แล้วผมจะ ถือโอกาสเอารถคันนี้มาลองให้เพื่อนๆได้ดูด้วย เป็น Toyota Tiger เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ เครื่อง อ่า สอง เค ดี นะ เป็นเครื่อง Common Rail นะครับ คันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะกลับกล้องให้ดูนะฮะ ว่าคันนี้ใส่อะไรเข้าไปบ้าง นะครับ ครับ คันนี้ก็เป็น Toyota Tiger d4d เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ เครื่อง สอง เค ดี ก็มีการ ยกรถขึ้นประมาณ สอง นิ้วนะครับ แล้วก็ใส่ยาง สอง หก ห้า เจ็ด ห้า สิบหก นะครับ เป็นยางประมาณ สามสิบเอ็ด กว่าๆนะครับ สามสิบเอ็ด กว่าๆ สามสิบสอง ประมาณนี้นะครับ คันนี้ไม่มีอาวุธอะไรเลยนะครับ คันนี้ มี Limited Slip ด้านหลังนะครับ แค่นั้นเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง รถอายุมัน เกือบจะ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ มันจะ อุปกรณ์ต่างๆ แผ่นคลัตช์ ในชุด Limited Slip มันก็จะสึกหรอไปตามตามอายุนะครับ เพราะว่า Limited Slip เนี่ยมันจะทำงานตลอดเวลา นะมันจะทำงานตลอดเวลานะครับ เพราะว่า สปริงมันจะดัน แผ่นคลัตช์ตลอดเวลา เวลาเราเข้าโค้งเนี่ย เวลาเราเข้าโค้งเนี่ย ล้อด้านในกับล้อด้านนอกมันจะหมุนไม่เท่ากันอยู่แล้ว มันก็จะเสียดสีกันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับ มันก็จะสึกหรอตามอายุ และอีกอย่างก็มีการลุยการ ขึ้นทางเนินทางชันอะไรบ้างนะก็สึกหรอไปตามอายุนะครับ มันก็จะไม่จับดีเหมือนเหมือนรถใหม่ นะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาทุ่งนาผมก็เลยจะมาลองดู ก็เป็น เละๆนะครับ ดินเละๆดินแบบ ดินชุ่มน้ำอ่ะมันจะเละๆเวลาเราเดินมันก็จะ มันก็จะจมลงไปนะ อันนี้แค่ผมแค่เลี้ยวๆมาเนี่ย มันก็จะมีแต่น้ำนะครับ เป็นทุ่งนา ตรงที่ผมจอดรถอยู่นี่มันจะเป็นอ่า พื้นที่แห้งนะ เพื่อที่ผมจะได้เดินได้ เนี่ยฮะรอยรอยที่ผมมา มันก็จะ ประมาณนี้แหละ มันก็จะเละแล้วนะฮะแค่เลี้ยวๆมานะเนี่ย ครับ จะลองดูว่ารถมันจะไปได้ไหมนะฮะคันนี้เป็นยางมัทเทเลน สองหกห้าเจ็ดห้าสิบหกนะครับเป็นยางดอกมัดดอก ดอกแบบนี้นะครับ มันก็จะเหมาะกับทางดินทางโคลน นะครับ เดี๋ยวผมจะลองตรงนี้นี่ตรงน้ำลึกๆเนี่ย ผมจะไปผมจะไม่ขี่ช้ามากจนเกินไปนะครับเดี๋ยวติดเดี๋ยวติดมาเดี๋ยว ยุ่งอีกนะเพราะว่ามาคนเดียว นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองให้ดู เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องลองให้ดูเลยเอาตรงไหนดีเอาตรงน้ำลึกๆนี่แหละ โอเคนะครับวันนี้ขอนอกเรื่องหน่อยนะครับพอดี ไม่ได้ทำโมไซค์วันนี้ มาทุ่งนามาเตรียมนาจะลงนานะครับ ก็ออฟโรดก็เป็นอะไรที่ผมชอบ เหมือนกันนะฮะเหมือนกันกับโมไซค์โอเคเดี๋ยวมาลองกันเลยวันนี้ขออนุญาตเพื่อนๆ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆทุกท่านนะเอารถยนต์มาลองซะหน่อยมาเล่นรถยนต์ก่อนวันนี้เดี๋ยวค่อย ไปต่อกันมอเตอร์ไซค์ วันหลังนะดูน้ำมันก็ลึกอยู่ ลึกเลยแหละนะก็ประมาณ เฉพาะน้ำนะเฉพาะน้ำก็ประมาณยี่สิบเซนได้นะ ก็น้ำลึกอยู่ แล้วก็ดินที่มัน ชุ่มน้ำที่มันเป็นเลนข้างล่างอีกนะเพราะว่าทุ่งนามันจะไถทุกปีมันจะ เป็นเลนเป็นตมนะครับมันจะไม่แน่น โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า เหมือนไฟล์เสียงจะเสียหายนะครับ เสียงจะสะดุดแล้วก็ไม่ตรงกับ วิดีโอนะครับผมก็เลยจำเป็นต้องมา พากเอา นะครับพากให้เพื่อนๆ ฟังจะได้เข้าใจ นะครับ ก็เริ่มต้นจากตรงนี้ก็คือ ตรงนี้มันจะเป็น คลิปเริ่มต้นทดสอบนะครับพอดีว่าจะถอยรถ จะถอยรถแล้วก็ ตั้งแนวรถให้ตรง แล้วก็ให้เพื่อนๆจะได้เห็นในคลิปนะครับ แต่ยังไม่ทันได้ทดสอบยังไม่ทันได้ลองเลย รถดันติดซะก่อนนะครับ สังเกตดูเห็นไหมครับมันจะเป็น ดินเป็นดินเลนนะครับ ข้างบนมันเหมือนเหมือนจะแห้งนะครับแต่ข้างล่างมันไม่แห้งเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ลึกเลย ลึกนะครับ ลึกละอ่าน่าจะ ยี่สิบ เซนนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบ เซน ยี่สิบ กว่าเซนนะครับ มันทำให้รถติด อันนี้ใช้เกียร์สี่ไฮไม่ได้เลยนะครับ ฟรีนะครับ ไปอืดๆก็เลยใช้เกียร์ low นะครับ ตอนแรกใช้สี่ low เกียร์หนึ่งไม่ไปนะครับ ไม่ออกไม่หลุด ดิ้นไม่หลุดก็เลยต้องดิ้นเกียร์เกียร์สองนะครับสี่ low ที่เกียร์สองนะขนาดตั้งกล้องยังตั้งไม่อยู่เลยนะครับ ขาตั้งกล้องมันจมลงไปนะครับ นี่ผมก็ตั้งกล้องตั้งใหม่นะครับ เพื่อจะทำการทดสอบรถรถเป็น Toyota Tiger นะครับ อันนี้ไม่มีอาวุธอะไรนะครับ นอกจาก Limited Slip ที่แถมมากับรถนะครับ ก็อายุเขาเรียกอะไร อายุ อายุของของอ่าชิ้นส่วนที่มากับมันนะมันมันเกือบจะ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ มันก็เสื่อมสลายสึกหรอไปตามอายุการใช้งานนะครับ มันจะไม่เหมือนรถใหม่นะครับ ก็มีก็คือยางมัทเทเลนแล้วก็สี่อ่าเกียร์ โฟร์ wheel มีสี่ high สี่ low แล้วก็ Limited Slip ส่วนล้อหน้าเป็นเฟืองหน้าเป็นเฟืองดอกจอกธรรมดานะครับ เฟืองดอกจอกธรรมดาไม่มีอาวุธอะไรเลย ไม่มีระบบล็อกนะครับ อันนี้ผมออกตัวไปเกียร์หนึ่งนะครับสี่ low เกียร์หนึ่งมันไม่ไปนะมันหนืดผมก็เลยจำเป็นต้องเข้าเกียร์สองนะครับ เกียร์สองในเกียร์ slow ใช้เกียร์สองนะ low สองหรือที่เขาเรียกกันนะครับ เนี่ยมันถึงจะไปได้เร็วนะครับ มันจะหนืดๆนะครับ มันจะหนืดๆมันจะรอบเครื่องนี่ต้องเร่ง สามพัน สามพัน กว่าตลอดเลยนะครับ รถมันถึงจะไป สามพัน กว่า ไม่งั้นมันจะดับเพราะว่าเกียร์สองนะครับ มันเป็นเกียร์ low สองนะครับ ตามคลิปเนี่ยจะเห็นได้ว่าผมรอบเนี้ยก็คือมาจอดจอดก่อน จอดดูแนวก่อนนะครับ มาดูตัวรถว่ามันดูลักษณะลายเส้นทางมันเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าผืนนาตรงเนี้ยผมยังไม่เคยลอง ยังไม่เคยเอารถลองลงไปดูหน้าฝนนะครับ ส่วนหน้าแล้งหรือหน้าหนาวเนี่ยเคยลองอยู่นะครับ มันจะไม่ค่อยติดเพราะว่ามันแห้ง ดินมันแห้ง มันจะลื่นนะครับ ขนาดผมเดินยังลำบากเลยนะครับ ในคลิปจะเห็นได้ว่าผมเดินลำบาก ถ้าใส่รองเท้าเดินจะเดินลำบากนะครับ นะครับ ก็เป็นคลิปที่ทดสอบเล็กๆน้อยๆเอามาดูสนุกๆนะครับ ไม่ได้ โหดอะไรมากมายนะครับ ครับ ในคลิปจะเห็นผมมาเช็คกล้องนะครับ จะเห็นผมมาเช็คกล้อง ว่ากล้องยังทำงานดีอยู่ไหม ในในหน้าจอมันก็บอกว่าทำงานอยู่นะครับทำงานปกติแต่ เวลา อัดคลิปออกมาแล้วมันมันเสียหายนะครับไฟล์มันเสียหาย นี่ผมก็ทำการวนรถ ลองอีกรอบหนึ่งนะครับ ฝั่งตรงนั้นจะเป็น ดินเหนียวดินเลนเหมือนกันนะครับเบาๆนี่จะไม่ไปเลยถ้าใช้ความเร็วหรือใช้เกียร์ ใช้ความเร็วต่ำหรือใช้เกียร์ slow หนึ่ง นะมันจะหนืดไม่ไปเลยนะ หนืดเกียร์ high กำลังจะน้อยนะครับ กำลังจะน้อย เนี่ยก็วนรถ ออกไปนะครับแล้วก็ใช้เกียร์ที่สูงขึ้น ดูในรูปดูในคลิปเนี่ยเหมือนรถ มันเร็วผิดปกติเพราะว่ามัน เหมือนไฟล์วิดีโอมันจะเสียนะครับมันเหมือนมันเร่ง speed ไปคูณหนึ่งนะครับ มันก็เลยทำให้ คลิปวิดีโอมันเหมือนเหมือนเร็วผิดปกติ ตรงนี้ผมเลี้ยวพยายามเลี้ยวนะครับแต่มันลื่นนะครับ ก็คือรถมีความเร็วเวลาเราเลี้ยวรถมันจะแถไปเลยเพราะว่าดินมันลื่นนะครับ เนี่ยครับ ผมก็จะถอย นะถอยมาตั้งหลักใหม่ นะครับ แล้วก็ ก็คือ พยายาม จะให้เห็นจะให้จะให้กล้องเห็นนะ แต่มุมกล้องมันไม่ได้จริงๆนะครับแล้วก็ไปคนเดียวด้วย ก็ เดินขึ้นเดินลงมันจะลำบากนะครับ นะครับแล้วก็ทำให้ มุมกล้องมัน มันไม่ได้ตามที่ ผมอยากได้ให้เพื่อนๆเห็นนะครับเพราะว่ามันไม่มีใครถือกล้องหันตามนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพยายามแก้ไขนะ เนี่ยฮะดูลายดูเส้นทางเห็นไหมครับ มันลื่นนะครับทั้งลื่นแล้วก็ทั้งน้ำแล้วก็ คืออ่าเห็นไหมครับครึ่งแข้งเลยนะครับ อันนี้ผมถอดรองเท้าเดินนะครับเพราะว่ามันใส่รองเท้าเดินไม่ได้ ก็ต้องถอดไปเห็นไหมครับจะเห็น จะเห็นลายร่องรถร่องแรก เห็นไหมครับที่มันตัดไป เห็นไหมครับมันมันจะมันสไลด์นะครับมันจะ มันจะชนต้นไม้นะครับผมก็เลยต้องหยุดรถแล้วก็ถอย เห็นไหมครับ ถอยขึ้นมา ร่องไอ้โค้งๆเนี่ยร่องโค้งเนี่ยก็คือร่องที่ผมไป สองรอบนะรอบแรกแล้วก็รอบที่สอง มันจะลึกนะครับ ลึกลื่น นะครับ ยิ่งมีน้ำยิ่งลื่นเข้าไปใหญ่ นะครับ เนี่ยตรงนี้จะเป็นรอยรถไถที่เขาข้ามไปอีกอีก อ่าอีกนาหนึ่ง นะครับมันก็จะเละ แล้วก็จะลึก เพราะว่ามีร่องที่เขา ที่รถไถวิ่งไว้วิ่งไว้ก่อนนะ เนี่ย บอกเลยว่า ทุ่งนามันจะไถพรวนทุกปีนะครับดินมันจะนิ่มดินมันจะ ไม่แน่นนะครับมันจะนิ่มแล้วก็ ลื่นนะครับ นะครับรถก็เป็นอ่า ไทเกอร์ d4d เดิมๆนะหมายถึงเครื่องนะเครื่องเดิมๆครับมีการยกสองนิ้ว นะครับยกสองนิ้ว ประมาณนะประมาณสองนิ้วอาจจะไม่ถึงนะ นะครับ ประมาณนี้ รถก็จะ คือเครื่อง สองพันห้าร้อย มันก็จะไม่ไม่ torque ก็จะไม่เยอะแรงม้าก็ยังไม่เยอะ เราต้องกดกดคันเร่งเยอะหน่อยนะครับยิ่งสองโลเราก็ยิ่งต้องกดคันเร่งเยอะๆนะครับ ก็ จบจากคลิปนี้ก็จะตัดไปที่ คลิปการการขึ้นเลยนะครับเพราะว่าตอนขึ้นเนี่ย ต้องใช้ความเร็วขึ้น ต้องใช้ความเร็วเพราะว่า ความเร็ว ต่ำไม่ได้เลยเพราะว่าต้องใช้โลสองนะครับ ใช้โลสอง ต้องกดคันเร่งเยอะหน่อยนะครับ สองสามพันรอบนะครับก็เดี๋ยวตัดไป ตอนขึ้นเลยครับผม ครับเดี๋ยวผมจะตีวงขึ้นมาดูนะมันจะขึ้นได้ไหมเพราะว่ามันมีแต่น้ำนะครับและดินมันเลอะดินมัน มีแต่น้ำนะครับดินมันลื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองขึ้นดูเดี๋ยวผมจะตีมุมโค้งขึ้นดู เดี๋ยวจะถ่ายมุมขึ้นมันจะขึ้นได้ไหมนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลองขึ้นดูขึ้นไม่ได้ก็คงต้องรถไถอะครับ <laughs> โอเคครับไปครับ โอเคนะครับ ก็ขึ้นได้นะครับ ขึ้นได้นะ ต้องใช้ความเร็วหน่อย ตอนนี้ใช้โลสองขึ้นนะครับ สี่โลสอง เกียร์สองนะครับ ก็ขึ้นได้อยู่ โอเคนะฮะ ก็ประมาณนี้ ผมเดินลำบาก <laughs> เพราะว่ายิ่ง ดินมันลื่นแล้วก็น้ำแล้วก็ลึกด้วย แล้วก็มีเศษไม้เศษอะไรด้วยนะ ประมาณนี้นะครับ ดู สุดยอดครับ ก็ลองให้ดู ถือว่าอันนี้ก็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 คือขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ขึ้นไปในบนถนนนะ เพราะว่า ประมาณนี้มันก็ขึ้นแล้วแหละ ก็มั่นใจว่าขึ้นได้แล้ว เพราะว่ามันแห้งแล้ว เพราะว่ามันเป็นทางลงของรถเกี่ยวรถไถรถอะไรต่างๆตรงนี้นะครับ มาดูสภาพนะฮะ <laughs> สุดยอดนะครับ ก็ได้อารมณ์ไปอีกแบบ ดูน้ำเนี่ย ดู คือดินเนี่ยมันมันไม่ใช่แค่ดินนะครับ มันมันลื่นนะครับ มันเป็นเลนเป็น ตมนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ ผมช่างหยัด NSR นะ <laughs> มาในนามของ วันนี้มาทดสอบรถโฟร์วินให้ดูนะครับ โฟร์วิน ก็ไม่มีอาวุธอะไรครับคันนี้ นะครับ แต่ว่าดินมันพอไปได้นะฮะ ก็เลยไป ก็ ไม่ลึกมากนะ เป็นดินโคลน ไม่ใช่หิน ไม่ใช่ อ่า ร่องสลับอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้ มันก็พอไปได้นะครับ เวลาเราไปเที่ยวหรือไปทำบุญอะไรที่มันเป็นทริปแบบยากๆ ถนนยากๆก็พอไปได้นะ แต่ถ้าเป็น เอาไม่ ไม่ใช่ยากดิ แบบพอแบบไม่ ไม่ยากมากอะ หมายถึงว่า ทางลื่นทางร่องนิดๆหน่อยๆ เนินนิดๆหน่อยๆแบบนี้ครับ ไม่ชันมาก ไม่เป็นร่องสลับ ไม่เป็นแบบ เขาเรียกอะไรอะ ไม่ยากอะ ไม่โหดอะ นี่ก็พอไปได้นะ ก็ประมาณนี้ แต่ถ้ารถทั่วไปก็ไม่ได้นะครับ แบบนี้ไปไม่ได้แน่นอน โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมนะครับ ก็กดติดตาม กด Subscribe ไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวผมจะพยายามหาความรู้ดีๆ หา คลิปสนุกๆมาให้ชมเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ เอารถมาทดสอบให้ดูประมาณนี้ก่อน โอเคครับ ขอบคุณทุกท่าน เจอกันคลิปหน้า ผมช่างหยัดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ